โรเบิร์ต แพททินสัน ป่วยโควิดระหว่างถ่ายหนัง The Batman ยังคงเข้มข้นอยู่อย่างต่อเนื่องสำหรับการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือ covid-19 ที่ก่อนหน้านี้นะครับ เกิดเรื่องช็อกวงการฮอลลีวูดไปแล้ว เนื่องจาก The Rock หรือ ดเวย์น จอห์นสัน ติดเชื้อ covid-19 ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์คลิปของตัวเองลงในอินสตาแกรมส่วนตัวถึงอาการของตนและครอบครัว ล่าสุดสื่อต่างประเทศรายงานว่าโรเบิร์ต แพตตินสัน มีผลทดสอบเชื้อไวรัส covid-19 เป็นบวก เป็นเหตุให้ต้องระงับการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง แบทแมน หลังจากที่เพิ่งกลับมาเปิดกองได้เพียงไม่กี่วัน ขณะนี้ Warner Brothers บริษัทผู้ผลิตแบทแมน ยังไม่ได้ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับสุขภาพของพระเอก แต่ได้ออกมาแถลงการว่าทีมงานคนหนึ่งในฝ่ายโปรดักชั่นของภาพยนตร์เรื่องแบทแมนมีผลทดสอบเชื้อไวรัส covid-19 เป็นบวก และกำลังอยู่ในขั้นตอนกักตัว การถ่ายทำภาพยนตร์จึงต้องหยุดลงชั่วคราว ทาง Vanity Fair สื่อบันเทิงชั้นนำของอเมริกา ได้รับการยืนยันผ่านแหล่งข่าวระดับสูงว่า แพททินสัน คือทีมงานในฝ่ายโปรดักชั่นคนดังกล่าว ก่อนหน้านี้การถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องแบทแมนต้องระงับชั่วคราวเช่นเดียวกับอุตสาหกรรมบันเทิงส่วนใหญ่ หลังจากเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ตามมาตรการล็อกดาวน์ในสหรัฐ และจนถึงขนาดนี้ตัวแทนของแพททินสันก็ยังไม่ออกมาตอบคำถามใดๆกับสื่อ อย่างไรก็ตามสำหรับโรเบิร์ต แพททินสัน หรือเป็นที่รู้จักกันในนามของเอ็ดเวิร์ด แวมไพร์สุดหล่อกระชากใจสาวๆ ในภาพยนตร์เรื่อง แวมไพร์ทไวไลท์ ทั้งห้าภาค จนเขาโด่งดังไปทั่วโลก ร่วมส่งกำลังใจให้กับโรเบิร์ต แพททินสัน คอมเมนต์ใต้คลิป